สวัสดีครับนะอยู่กับผมสมัย ชาแนล ครับ วันนี้มาอยู่ที่อำเภอบ้านด่านนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่บ้าน สองห้องนะครับผม มาชมหน่วยหนังกลางแปลง อีกหน่วยหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะ กำลังลงเสียงเพลงอยู่นะครับ หน่วยนี้ ผมเพิ่งได้รีวิวนะครับผมครั้งแรกเลย ดำเกิ้งภาพยนตร์ดีหนึ่งนะฮะ วันนี้ลงจอ 10 เมตรนะครับ
สาวแหล่บางนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเพลงสีให้ขอฝากทางโอนฝากไม่ตีโปรดสงสารพาดี ครับผม และเป็น
วันนี้ระบบเสียงรวมๆครับผมรวมมิตรนะฮะ
ยังบอก งาน้องฟังประกอบความรัก
เป็นหนังน้องใหม่นะครับผม
ให้สดใส บอกแค่น้องคนดี
ดำเกิ้งภาพยนตร์
โปรดเห็นใจผู้ที่ว่ายากจน
วันนี้ลงจอ
คน
10 เมตรนะ
บ่มี ไอจะหาเงินทองมาขอแต่ง ข้าดอกแพงอายพร้อมจะไปขอบอกแค่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนะ วัน วิวาห์ ขวามือไปทางไหนเนาะ ใจเย็นๆก็ได้คนดีนะ
วันนี้นั่งร้านสูง 4 ชั้นนะครับ
หนูว่าแล้วยายแขกคอมมานโดให้เพิ่นกิน กินแล้วมันดีดแน่
เดี๋ยวเราพาชมรถหน่วยนะครับ วันนี้ใช้บนรถนะครับผม ดำเกิ้งนี่อยู่บ้านกระนังนะครับผมตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่านนะ
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
คลาสสิกทีเดียวครับผม
ตาหวาน ใจคนโตคืนนั้นสุขสองตา
หน่วยนี้นะ ระบบ power ฮะ
ในงานตา
ไม่ธรรมดา
สา มัคค
10 กว่าแท่น
ี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเพลงสีไอ้ขอฝากตักน้องฝากไว้ตีโปรดสงสารพระดีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประกอบความรักให้สดใสขอแค่น้องคนดีโปรดเห็นใจผู้ที่ว่ายากจนคน บ่มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่
วันนี้รถหน่วยนะครับ นี่ฮะรถหน่วยน่าจะมา 2 คันนะครับ วันนี้
ขอแค่น้องคนดี
น่าจะเป็นรถ
ตั้งตารอ
เครื่องนะคันหนึ่งนะ
จงรอวันนั้น
เนี่ยรถอีแตนนะครับ 1 คันครับ รถกระบะอีก 1 คัน คลาสสิกทีเดียวนะหน่วยนี้ ครั้งแรกครับผมที่ได้ชมนะ ขวัญใจมหาชนซุปเปอร์จิ๋วดำเกิ้งภาพยนตร์นะ แล่มเลยพี่น้อง